โทษครับอันนี้คุณแม่ของน้องใช่ไหมครับ โอ้หน้าน้องได้แม่เลยนะเนี่ย <laughs> ครับผม เก่งมากเลยโหขนลุกผมกำลังดูข่าวน้องในที่พระราชสำนักออกข่าว โอ้ยเห็นน้องมาพอดีเลยโอ้โหแน่นอนมากดังมากเลยลูกตอนนี้สุดยอด เก่งอืม
อ่านะครับผมกราบเรียนเชิญแขกท่านผู้ทรงเกียรตินะครับผมไปร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับผมอยู่
ตอนน้องร้องเนี่ย ร้องไห้ด้วยนั่นนะ กั้นน้ำตาไม่อยู่
ด้านขวามือของบ้านนะครับเราเอาเก้าอี้ไปคนละตัวด้วยนะครับผม
เนื้อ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 เพลงเนื้อเพลงคุณพ่อแต่งเองเหรอครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับแต่งได้เร็วมากแล้วก็
ส่วนน้ำดื่มจะอยู่ในถังนะครับจะอยู่ในถังตามบริเวณงานนะครับผม
โอ้สุดยอดเพลงมันเพราะมันมันได้เนื้อ หาที่แบบสุดยอดเลย อ่า สุดยอดจริงๆเลยอืมนะ ติดตามตั้งแต่เห็นน้องมารับชุดน้องแล้ว <laughs> จ้ะ ตอนใช่ ตอนไปขึ้นเวที เออแล้วก็คนดูเยอะมากนะ สุดยอดเลย
อาจารย์ขอถ่ายรูปคู่ด้วยหน่อย มามาถ่ายกับน้องเนี่ยมามาใกล้ๆมาใกล้ๆอ่ะ ถ่ายที่ล่ะ โอเค thank you thank you น้องยังขอน้อง เทพธิดาลาว จะปีแล้วลูก ฮะ โอ้สิบเอ็ดปีสิบเอ็ดปี ครับ ตั้งใจเอาเด้อลูกเด้อ อยู่กับพ่อผู้เนาะ เออเอาพ่อผู้ผู้สั่งผู้ปั้นผู้แต่ง เออดูแลลูกดูแลหลาน ปังๆเด้อลูกเด้อเออฝึกฝนเยอะๆเออเดี๋ยวพ่อผู้กับผ้าปังลูก อืมตั้งใจเอา ตั้งใจเอาตั้งใจเอา ทำความใฝ่ฝันของตัวเองนั่นแหละตั้งใจเอา อืม
อยากมาไหว้บอสโจโดนแล้ว
ครับไม่เห็นกัน
ครับบ่เห็น
ครับไม่เห็นกัน
มารอบนั้นก็บ่เห็น
นะครับ
รอบนี้ก็
อืมอันนี้ตรงดิ่งมาจากไสผม
มาจากสารคาม
โอ้อายุสารคามหมดเลย
นั่นอยู่
อำเภอใด
อำเภอเมือง
อืม สาวน้อยวัยสิบเอ็ดปีจากพี่น้องฝั่งซ้าย
สปปลาวเมืองสะหวันนะเขต
โอ้สุดยอดสุดยอด กำลังใจ
เมื่อเด้อ
ครับ
เงินหลายๆเงินหลายๆแข็งแรง สู้ๆ มึงบ่โจมันก็อยู่แดน ผม เอาได้ดีก็มูแต่ เบิดแล้วบ่
พี่พี่รับจากครู
ผู้ใด ผู้ใดขอก็ให้
ขอบคุณครับโอ้โห ได้เฉยเลยครับครูให้
กลับเลยบอกเอาบ่มึงหมอลำก่อนบอกบอกขึ้นหันก่อนบอก อยู่ใส่มือใช่ใช่พุ่ม น้องธิดาลาวฝากผลงาน เออ ฝากผลงานลูก เมืองแย่งลูกแย่งต่อข้าวลูกต่อไป ปังเลย พนมมือไว้ เออ ปังเลยลูกเด้อ ครับอยู่ดีมีแห้งครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าฝนแม่นบ่
สองงามขึ้นได้บอดดู
อืม ครับ ไปส่งน้องไปส่งน้องขึ้นรถ
มันเริ่มเบิ่งเดี๋ยวก็เจอกัน
ตามมาส่งน้องธิดาขึ้นรถธิดาหลัก ครับ ฮะ แป๊บนึงเดี๋ยวส่งน้องขึ้นรถไปรอที่รถเลย อยู่นู่น
รถน้องล่ะ ไม่ใช่รถน้องอยู่ไกลบ่
โอเคส่งน้องแค่นี้แล้วกันเพราะรถน้องจอดอยู่ไกล
บ่บ่ได้ไปทางบุญตะเกียเนาะบ่ค่อยได้ไปทางอุบล
เดือนหน้าบ่น้อง
เรียนบ่มื้อนี้
ได้ยินมามันเดือนหน้านี่น้องปู่อยู่น้องปู่พอดี
เอาว่า
มีคิวงาน
เขาถ่ายรูปนะ ทีมงานเออุบล
เอาเอากล่องเอากล่องพาคน อ่ะอ่ะ อ่ะ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เอารถตู้มาบ่
เอารถกระบะค่ะ
ทีมงาน
จังว่าอันนี้พอดีเห็นบอดว่าอันนี้ก็เลยออกมาหา กินข้าวแล้วจังจะออกไปค่ะ
แจกบัตรหนังไข่อ้อวันนี้นี่ ไข่อ้อ หนังไข่อ้อรอบนึง แจกพี่น้องอุบล
ติดต่อบ่ได้เนาะตอนนั้นแบบว่าจังได๋หลายคนก็บ่อันนี้เนาะแบบว่าบ่ว่างจังซี่นะก็เข้าใจจ้ะ
คน หลายเด้เนาะมื้อนั้น
แม่นค่ะหลายอยู่เส้นทาง
อยู่นาอยู่นาเส้นทันอยู่บนเส้นทัน
อ่า
โอ้
เส้นทางอุบล
มาจากอุบลเลย
หลายอะ จ้า ไปค่ะเดี๋ยวดูไปกินข้าว
ได้ครับ
โอเคจ้า
ไปเลี้ยงอยู่ยาวนะห้านก็เนาะ
แม่นค่ะ
ฮะ
ไปค่ะ
เขา
สองใบว่ามีบ่สองใบบ่มี
ก็สิบอกว่ามาตามมาจากขอนแก่นมาจากมหาลัยขอนแก่นได้บ้านในเบาแล้ว
บ่อันหนึ่งเก้าเก้าสองใบบ่มีบ่
หนึ่งเก้าเก้าค่ะ
เฮ้ยฝันเห็นแม่หน่อยใช่ แล้วแม่หน่อยใส่แบบ วิผอมแล้วก็เป็นแบบ อันนี้ไปเลย มาป๊าป๊า
มาเฮา
คนลุก คนลุก ฝันเห็นแม่หน่อย จริงแล้วเมื่อคืนฝันแล้วแบบหนาแล้วแบบหนาทางดังพุ่งเลยค่ะ เออว่าฝันอะไรใช่
ครับน้อง YouTube ไม่ได้มาด้วย
โอเคพอไปเดี๋ยว